ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงบ่ายวันนี้ครับมากันทางฝั่งของทางด้านแข้งเทพทรูแบงค็อก ยุไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อทางด้านแอดโค้ชของทางด้านกุนซือของทัพแข้งเทพอย่างทางด้านโอริโอวิดมานครับออกมาเปิดเผยเลยครับว่าลูกทีมดุดันไม่มากพอครับและใช้จังหวะในพื้นที่สุดท้ายมากเกินไปส่งผลให้ทีมเปิดบ้านตีเสมอกับทางด้านจงอางพยองไปสองประตูต่อสองในเกมลีกนัดที่ผ่านมาแหละครับโดยสำหรับรายละเอียดในเกมนี้ครับเป็นทางฝั่งของทีมเยือนอย่างทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดที่บุกมาได้ประตูนำก่อนจากทางด้านยาเซียนปินโตนาทีที่ห้าและทางด้านอิฟสันเมโลนาทีที่สิบสองก่อนที่ทรูแบงค็อก ยุไนเต็ดครับจะกลับมาฮึดไล่ตีเสมอสองประตูต่อสองจากทางด้านชนนันท์ป้อมบุภานาทีที่สามสิบห้าและทางด้านชิติพันธ์พ่วงจันทร์นาทีที่เจ็ดสิบเก้าส่งผลให้ทีมเก็บหนึ่งแต้มและยังอยู่อันดับที่สามของตารางที่สี่สิบเจ็ดคะแนนจากการลงเตะยี่สิบเจ็ดนัดแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านโอริโอวิดมานครับกุนซือของทางด้านแข้งเทพครับก็ได้ออกมายอมรับเลยครับว่ามันเป็นเกมที่ยากมากเพราะเราเริ่มต้นได้แย่มากครับเราไม่ได้ดุดันในการเล่นทั้งคู่แข่งเขาก็ไม่ได้ดีกว่าเรามากแต่เขาเก็บบอลจังหวะที่สองได้ตลอดซึ่งเราไม่ได้พร้อมมากพอที่จะอยู่ในจุดนี้แน่นอนครับวันนี้ในช่วงสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีแรกเขาสร้างปัญหาให้กับเราได้มากและเขาก็ดุดันกว่าเรามากจริงๆในการเตรียมตัวมาได้เลยครับเราบอกนักเตะว่าต้องเจออะไรแบบนี้แต่เราก็ไม่พร้อมกันเองแต่พวกเขาก็คว้าโอกาสนั้นในตอนที่เขามีโอกาสการไม่ได้จบในอันดับที่สองก็คือทุกอย่างจบเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับมันก็เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนอาจจะมีข้อผิดพลาดในวันนี้เป็นโกวันอื่นๆอาจจะเป็นกองหลังหรือกองกลางมันเป็นส่วนหนึ่งของเกมแน่นอนว่ามันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วแหละครับและกับโอกาสในการยิงมากถึงสามสิบเอ็ดครั้งแต่มาได้เพียงแค่สองประตูผมมองว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมและปัญหาของเราคือการจับบอลมากเกินไปในกรอบเขตโทษหรือแม้แต่ข้างนอกกรอบครับจริงๆอาจจะจบสกอร์ได้เลยต้องยอมรับว่าเราใช้จังหวะเยอะเกินไปจริงๆแหละครับและสำหรับโปรแกรมต่อไปของศึกเลเวอร์ลีกนัดต่อไปของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดจะออกไปเยือนเมืองทองยูไนเต็ดศึกดาร์บี้แมตช์เลยแหละครับณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ทางฝั่งของทางด้านเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อสองแข้งของทางด้าน บี จี ครับติดทีมยอดเยี่ยม ACL สองพันยี่สิบสอง นัดแรกเลยเลยครับ โดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านอันเนตูเนสและทางด้านเอเนโตภูมิภาครับสองแนวรับจาก บีจี ปทุมยูไนเต็ดหนึ่งในสองทีมตัวแทนจากประเทศไทยครับที่ลงแข่งขันฟุตบอลระดับทวีปเอเชียอย่างทางด้าน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบเป็นกลุ่มโซนตะวันออกครับมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมประจำ matchday ที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยผลงานของ บี จี ครับเกมแรกก็เสมอกับทางด้านเมลเบิร์นซิตี้ทีมจากออสเตรเลียหนึ่งประตูต่อหนึ่งซึ่งทางอันเนตูเนสและทางด้านเอเนโตครับต่างก็ลงเป็นตัวจริงและต่างก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจจนมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมในเกมแรกนั่นเองนะครับและสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับก็จะพบกับทางด้านชุนนำดากอนนัดที่สองของศึก ACL สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นกลุ่มสาย G ครับวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายนเวลา สิบแปดนาฬิกาณสนาม บี จี สเตเดียมเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่สามครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านราชบุรีมิตรผล เอฟซี กันหน่อยครับกับทางด้านเอ็กโค้ชของทางด้านราชบุรีอย่างทางด้านบรูโน่เปรไลล่าครับได้ออกมายอมรับเลยครับหลังนำทีมบุกพ่ายนครราชสีมามาได้สี่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกลิเวอร์พูลลีกสองพันยี่สิบเอ็ดนาทียี่สิบเจ็ดเมื่อคืนที่ผ่านมาและยอมรับครับว่ายังไม่มั่นใจว่าทีมจะรอดตกชั้นได้หรือไม่แต่จะทำงานหนักเพื่อทีมอยู่รอดบนลีกสูงสุดต่อไปให้ได้เลยครับโดยสถานการณ์ในลีกล่าสุดของทางด้านราชันมังกรแข่งไป ยี่สิบเจ็ด นัดชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ไป สิบสอง มี สามสิบเอ็ด แต้มหลังอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางโดยมีแต้มห่างจากสุพรรณบุรี เอฟซี ทีมอันดับ สิบสี่ ในโซนตกชั้นแค่ สี่ แต้มเท่านั้นและเหลือการแข่งขันอีก สาม นัดสุดท้ายแล้วเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับหลังจบเกมดังกล่าวครับกุนซือหนุ่มชาวโปรตุเกสอย่างทางด้านบรูโน่เปเรร่าครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่าเกมนี้เราบุกพ่ายต่อทางด้านนครราชสีมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้เราลำบากมากขึ้นในการลุ้นอยู่รอดผมยอมรับครับว่ายังไม่การันตีว่าจะรอดตกชั้นได้หรือไม่แต่เรายังมีเกมให้ลุ้นอีกสามนัดผมเชื่อคุณภาพของผู้เล่นในทีมเราจะทำงานหนักกันต่อไปเพื่อให้ทีมอยู่รอดให้ได้เลยครับ โดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับโปรแกรมของทางด้านราชบุรี เอฟ ซี ในลีกสามนัดสุดท้ายที่เหลือครับนัดที่ ยี่สิบแปด จะออกไปเยือนหนองบัวพิชญ เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่ สามสิบ ขออภัยครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนัดที่ ยี่สิบเก้า ครับจะเปิดบ้านพบกับชลบุรี เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีและนัดสุดท้ายครับก็จะเปิดบ้านรับการไปเยือนของทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดในวันพุธที่ สี่ พฤษภาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเช่นกันแหละครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่ทีมชาติไทยช้างศึกทีมชุดใหญ่กันหน่อยครับออกมายืนยันเลยครับว่าจะไม่อุ่นกับทีมสโมสรเล็งที่จะท้าบทามชาติเอเชียอุ่นเครื่อง สามถึงสี่ เกมก่อนลุยศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่อุซเบกิสถานเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับตามรายงานระบุว่าโปรแกรมอุ่นเครื่องของช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่จะแบ่งออกเป็นเกมในประเทศสามแมตช์ซึ่งจะเป็นระดับ A แมตช์สองนัดประกอบไปด้วยเกมที่หนึ่งวันที่ ยี่ สิบสี่ พฤษภาคมอุ่นกับทีมชาติในเอเชีย และเกมที่สองวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมครับจะอุ่นกับทีมชาติในเอเชียเป็น เอ แมตช์ ครับและวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมก็จะอุ่นกับทีมชาติในเอเชียเป็น เอ แมตช์ เช่นกันเลยครับและนอกจากนี้ครับหากไม่ฉุกละหุกเกินไปครับอาจจะมีเกมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดซึ่งเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิดทั้งนี้ครับก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจของทีมงานถึงความเหมาะสมและความสมบูรณ์สูงสุดของนักกีฬาก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ที่อุซเบกิสถานต่อไปเลยครับ และทั้งนี้ครับสำหรับทางด้าน เอ แมตช์ ครับหรือนอกฟีฟ่าเดย์ครับจะเกิดขึ้นได้คือการแข่งขันของทีมชุดใหญ่สองทีมลงเล่นตามกติกา เก้าสิบ นาทีเปลี่ยนตัวได้ไม่เกิน หก นัดหรือกระชับมิตรครับตามระเบียบการแข่งขันและจะต้องได้รับการเซ็นยินยอมจากทั้งสองสมาคมให้เป็น เอ แมตช์ เพื่อส่งขอฟีฟ่ารับรองและจะมีการนับแต้ม ranking ไม่ว่าจะนอกหรือในฟีฟ่าเดย์ก็ตามเลยครับโดยทั้งนี้ครับการแข่งขัน เอ แมตช์ ครับนอกจากฟีฟ่าเดย์เลยครับปกติจะไม่ได้รับความนิยมเนื่องจากแต่ละชาติจะไม่สามารถเรียกตัวนักกีฬาที่ดีที่สุดมาช่วยทีมได้นอกจากนี้ครับ เอ แมตช์ นอกฟีฟ่าเดย์การคูณแต้ม ranking ก็จะน้อยกว่ารวมถึงฟีฟ่าจะไม่คุ้มครองค่าใช้จ่ายให้สโมสรเมื่อนักกีฬาได้รับบาดเจ็บเลยครับโดยทั้งนี้ครับอันหนึ่งครับการขอ เอ แมตช์ ครับจะต้องมีระยะห่างกัน สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือเว้น สอง วันเต็มๆเช่นถ้าแข่งวันพฤหัสบดีจะต้องแข่งนัดต่อไปก็คือวันอาทิตย์หากจัดการแข่งขันเร็วขนาดนี้ครับฟีฟ่าอาจจะไม่พิจารณานับ ranking ให้เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ